ครับวันนี้อยู่กับผมทศสามเหลี่ยมออโต้ครับวันนี้ทศจะพามาดูรถไซส์ใหญ่นะที่ราคาโคตรคุ้มค่านะนี่คือ Mazda สาม ครับปี สองพันสิบเก้า ครับเป็นตัว สองจุดศูนย์ ซี นะออกห้างมือหนึ่งคันนี้ครับขายที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทแต่วันนี้ครับผมจะมาขายถูกกว่ามือหนึ่งประมาณเกือบ สี่แสน บาทก่อนที่จะไปฟังราคาเราจะพาไปชมสภาพรอบคันกันเลยครับมาเริ่มจากด้านหน้าครับกระจังหน้าตามสไตล์ของ Mazda นะ มีโลโก้ไฟหน้าครับมาแบบ โปรเจคเตอร์มีไฟ Daytime Running Light มาให้ มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะถึบมาด้านนี้ครับน้องกิฟมาเรื่อยๆครับ ล้อแม็กขอบ สิบแปด ครับเป็นล้อแม็กแต่งซิ่งมาให้แล้วเรียบร้อยนะซีรีส์ยางครับ สองสี่ห้า สี่ศูนย์ แก้มยางอย่างนี้หล่อๆเท่ๆกันไปเลยด้านล่างครับมีสเกิร์ตนะเป็นสีดำตัดกับสีแดงสวยงาม ด้านบนครับกระจกมองข้างหุ้ม Kevlar มาให้แล้วเรียบร้อยนะอ่ะที่ด้านท้ายกันสักหน่อยครับ นะ ตัวนี้เป็นตัวแฮชแบ็กครับห้าประตู มีไฟเบรกดวงที่สามให้อ่ะมีที่ปัดน้ำฝนให้นะครับ อ่า กล้องมองหลังอ่ามีมาให้ชัดเจนครับเปิดดูภายในกันสักหน่อย ปั๊บ อืมอ่ะดูอันดับแรกครับดูน็อตก่อนเลย น็อตฝาท้ายนะไม่เคยมีการขยับครับไม่เคยมีการขันน็อตนั่นแสดงว่าการันตีครับคันนี้ไม่มีประวัติเก็บสีมาไม่มีการชนหนักมาตัวนี้สามารถ พับใส่ตรงนี้ได้นะ ปั๊บ ดูด้านนี้กันสักหน่อย อะไรครับมีมาให้ครบหรือเปล่านะโอ้ครบเซตครับ ยางอะไหล่มีให้บล็อกลากมีให้บล็อกขันน็อตมีให้ครบคันนี้ด้านหลังก็กว้างนะสามารถพับเบาะได้นะครับตรงนี้พับเหมือนรถ เอส ยู วี ทั่วไปนะครับอ่ะ ดูน็อตด้านท้ายแล้วไปดูน็อตด้านหน้ากันว่าคันนี้เนี่ยขันมาหรือเปล่าไปกันเลยครับ หัวใจของรถครับอยู่ที่ห้องเครื่องนี่เลยครับ อ่ะ Skyactiv Technology นะครับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะตัวนี้สภาพห้องเครื่องยังดูใหม่ๆครับ ตรงนี้อ่ะ เถิบมาด้านนี้ครับน้องกิฟดูที่ฝากระโปรงครับคันนี้ไขมาหรือเปล่านะ นี่ครับฝากระโปรงครับน็อตไม่เคยขยับ นะเดิมๆครับทั้งสองฝั่งนะอ่ะดูฝั่งนี้แล้วดูฝั่งนี้บ้าง มีมาไม่เอ่ย อ่า นี่ครับ รับประกันครับคันนี้ไม่มีการเก็บสีมาไม่มีการชนมาแน่นอนเป็นรถเดิมๆนะคันนี้อ่ะห้องเครื่องก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูด้านในกันว่าภายในคันนี้เนี่ย มีอะไรให้บ้างไปดูกันเลยครับ เปิดมาที่ภายในครับคอนโซลยังใหม่ๆอยู่เลยครับอ่ะมีหน้าจอ มัลติ มีเดียมาให้นะเป็นเบาะหนังครับตัวนี้ยังปรับมืออยู่นะเป็นแบบแมนนวลครับดึงด้านล่าง ยกขึ้นยกลงนะครับผมอ่าตรงนี้ เป็นปุ่มควบคุมนะ ตรงนี้จะสามารถหมุนแล้วก็ควบคุมหน้าจอได้นะครับผมเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้หรือที่พวงมาลัยก็ได้ครับ เพราะว่าพวงมาลัยตัวนี้เนี่ยเป็นแบบ multifunction ตัวนี้มี เอ บี เอส นะ หรือมี Airbag เนี่ยประมาณ เจ็ด จุดด้วยกันนะ เกียร์เป็นแบบเกียร์ออโต้ แอร์ก็เป็นแบบปรับฝั่งใครฝั่งมันนะ เพิ่มพัดลมตรงนี้อ่ะเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องสักหน่อยดีกว่า อ่า โอ้ เป็นท่อลั่นนะคันนี้ เสียงท่อสุดยอดครับ นี่เลยครับ แอร์ก็จะแยกนะครับ เป็นอุณหภูมินะ ฝั่งนี้ อยากหนาวๆใช่ไหม จัดไปเลยครับ สิบแปด องศา ฝั่งนี้ก็ ยี่สิบสอง นะ เป็นการแยกแอร์นะครับ แต่พัดลมก็ไม่ได้แยก นะครับผมก็ ประมาณนี้อ่ะไปดูด้านหลังกันนิดนึงครับว่าด้านหลังเนี่ยจะกว้างขวางขนาดไหนไปกันเลยครับ มาที่ด้านหลังครับอ่าเบาะก็สภาพ สวยๆครับ มีที่พักแขนมาให้ มีที่ ใส่แก้วน้ำมาให้ตรงนี้ครับ สามารถพับขึ้นพับลงได้นะอ่ะเดี๋ยวลองเข้าไปนั่งดูนะ อืม อันนี้ก็นั่งได้ครับ แต่ถ้าพูดแบบไม่ไกลก็คือว่าอาจจะแคบไปนิดนึงนะสำหรับ Mazda อาจจะแพ้แบรนด์คู่แข่งสักหน่อย แต่ไม่เป็นไรครับ คันนี้ก็สภาพโดยรวมแล้วถือว่า เดี๋ยวไปฟังราคากันเลยครับว่าคันนี้จะเด็ดขนาดไหน ค่าค่าตัวคันนี้ครับ อย่างที่ผมแจ้งไปในต้นคลิปครับ ออกห้างมือหนึ่ง เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท แต่เฉพาะคลิปนี้ครับ ใครที่เห็นคลิปนี้อยู่ครับ ติดต่อผมมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หนึ่ง หก สี่ เจ็ด หก สี่ ครับ จัดราคาโปรโมชั่นพิเศษเหลือเพียง หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ ประหยัดไปทันที สามแสนห้าหมื่น บาท รีบเลยครับผม เลือกคุณภาพ เลือกความคุ้มค่า เลือกสามเหลี่ยมออโต้ครับ สวัสดีครับ